สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ครูเบสเองจะมาแนะนำการทำ drawing นะครับ แบบสั่งงาน คลิปนี้จะเป็น แนะนำการทำเป็นภาพตัดต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองยกตัวอย่างดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมมีโมเดลอยู่ 1 ตัวนะครับ ทีนี้เราจะเอาโมเดลตัวนี้ ไปวางใส่แผ่นกระดาษ เพื่อทำเป็นแบบสั่งงานนั่นเองนะครับ ขั้นตอนการทำก็ อีกวิธีหนึ่งผมทำอย่างนี้นะครับ เป็นไฟล์ make drawing from part นะครับ แล้วก็ไปเลือกกระดาษที่เราตั้งค่าไว้ ในส่วนนี้ผมตั้งไว้เป็น A3 นะครับ เป็นภาพฉายมุมมองที่ 1 นะครับ แล้วกดโอเค จากนั้นโปรแกรมก็จะ detect มาที่ view palette ตรงนี้นะฮะ ให้เรา คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วลากไปเลยนะครับ สมมติว่าผมจะโชว์ด้านข้างตรงนี้นะฮะ ก็คือคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากออกมาเลยนะครับ ปล่อยนะครับ ทีนี้เราก็ในโปรแกรมมันก็จะ detect ให้เราเลยว่าเราจะ project view หรือฉายภาพออกมา อีกไหมหรือเราต้องการวิวเดียว นะครับ ในการฉายภาพเนี่ยก็ พิจารณาดูนะครับในแบบงานว่า ภาพฉายแต่ละตัวเนี่ยแต่ละงานเนี่ยเรา จะฉายยังไงให้เขาเข้าใจแบบงานมากที่สุด แล้วก็ตรง ตาม standard ด้วยนะครับ ในที่นี้ผม จะขอยกตัวอย่างฉาย เพื่อที่จะทำเป็นภาพตัดสัก2วิวนะครับ ก็คือภาพ ด้านข้างตรงนี้แล้วก็ เป็นภาพด้านบนนะครับ ผมคลิกวางเลยแล้วก็ ติ๊กถูกไปนะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้ สเกลเรามันอยู่ที่1:2นะครับ มันค่อนข้างจะเล็กไป มัน ไม่ค่อยเหมาะสมกับกระดาษ ผมจะเปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น1:1 ก็คือเราคลิก ซ้ายใส่ วิวตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Custom Scale นะครับ เปลี่ยนเป็น1:1ตัวนี้ด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็น1:1เราก็จะได้เป็นมุมมองแบบนี้นะฮะ ทีนี้ สังเกตได้ว่างานนะมันเป็นการลบคมด้วยคำสั่ง fillet นะครับ มันจะเห็นขอบ R ต่างๆเนี่ย เวลาเราดูแบบแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจแบบ ดูยากนะครับ แล้วก็อาจจะกำหนดขนาดผิดด้วย ทีนี้ผมจะแนะนำคำสั่งที่ซ่อน เกี่ยวกับ มุม R พวกนี้นะฮะ วิธีทำก็คลิกขวานะครับ เลือก tangent edge เลือก tangent edge remove นะครับ เขาก็จะ remove เส้นที่เกิดจากการทำ R ออกไป ฝั่งนี้ด้วยนะครับ คลิกขวา tangent edge remove R นะครับ ทีนี้ เราก็โชว์เส้นปะนิดนึงนะครับ ผมคำสั่งแรกเนี่ยผมจะแนะนำ ส่วนมากเลยที่ผมใช้ในแบบเนี่ยพวกนี้มันก็จะมีคำสั่งภาพตัดหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น section view ภาพตัดเต็มตัดครึ่งอะไรต่างๆเขาก็จะอยู่ในนี้ นะครับแต่อีกคำสั่งหนึ่งเนี่ยที่ผมชอบใช้เวลาสั่งงานจริงก็จะเป็นคำสั่ง เป็น broken out section นะครับหรือภาพตัดเฉพาะส่วนเนาะ เรา จะตัดเฉพาะส่วนตรงนี้ก็คือภาพตัดเฉพาะส่วนก็คือเป็นภาพตัดที่ ต้องการตัดเฉพาะส่วนนั้นออกมาให้เห็นว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นรูตรงนี้มันซ่อนอยู่ข้างในผมก็จะ ใช้คำสั่งตรงนี้นะครับ broken out คลิกซ้ายเข้าไปเลยครับ จากนั้นเขาก็จะมี เป็นเส้น spline ขึ้นมานะครับให้เรา คลิกวางคลิกวางนะครับคลิกวาง วางวางวางนะครับคลิกวาง แล้วก็คลิกวางให้เส้นมามันจบกัน จากนั้นก็จะมีหน้าต่าง pop up ขึ้นมานะครับ ช่องตรงนี้เขาให้เรา reference ว่าเราจะ ตัดตรงส่วนไหนผมให้ reference ขอบรูตรงนี้ นะครับถ้าเราดูวิวเขาก็จะวิ่ง ถ้าเรา preview ดูนะครับ ภาพตัดตรงนี้เขาจะตัด ช่วงตรงกลางของรู จากนั้นผมก็จะติ๊กถูก นะครับทีนี้เราก็จะเห็นว่าเขาจะตัดเฉพาะส่วนที่เราต้องการ ทีนี้โดย standard ส่วนมากนะครับภาพตัดเนี่ยเขาจะไม่โชว์เส้นปะนะครับมันจะทำให้การอ่านแบบนั้นเข้าใจผิด นะครับผมจะปิดตรงนี้ไปนะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็น view hidden line remove เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ใน standard ภาพตัดเฉพาะส่วนเนี่ย เส้นตัดตรงนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนน้ำหนักเส้นใหม่นะครับ เป็น ตรงนี้นะฮะ line thickness ถ้าใครไม่ขึ้นก็คลิกขวาแล้วเลือกตรงนี้นะครับ เปลี่ยนน้ำหนักเส้นเป็น 0.25 นะครับโดย standard ISO ของกลุ่มเส้น 0.5 นะครับภาพตัดเฉพาะส่วนตรงนี้ เส้นตัดเขาต้องเป็น น้ำหนักเส้น 0.25 นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะกำหนดขนาดอะไรก็ว่าไปนะครับ กำหนดผิวกำหนด datum อะไรก็ว่าไป อันนี้ใน คำสั่ง broken out section นะครับหนึ่งในคำสั่งภาพตัดของ SolidWorks ทีนี้อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมี ผมคลิปนี้ผมแนะนำเป็น 2 คำสั่งแล้วกันนะครับเป็นคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งก็คือ section view ก็คือเป็น พวกภาพตัดเต็มเป็น full section พวกนี้ครับ ตัดแบบไหนนะครับก็ ตรงนี้เลยนะฮะ เราจะตัดเต็มส่วนนี้สมมุตินะครับ คำสั่งแรกตัวนี้คลิกได้เลยนะครับ vertical คลิกซ้าย ติ๊กถูก นะฮะเราจะให้มันหันไปฝั่งไหน นะครับเราก็จะ flip กลับทิศทางได้นะครับเห็นไหมฮะ คลิกวาง ก็จะเป็นอีกคำสั่งหนึ่งประมาณนี้ ที่จริงมันมีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสั่ง Half section นะครับ ตัดครึ่งนะตัดครึ่งยังไงเราลองเล่นดูนะครับ ตัดแนวแกนไหน นะครับ คลิก เห็นไหมครับมันก็จะมีเยอะแยะเลย นะครับ แต่เราก็ต้องเลือกใช้ให้มันเหมาะสมว่าแบบงานที่เราใช้ไปเนี่ย <coughs> มัน เวลาเราตัด section เนี่ย มันเห็นรายละเอียดชัดเจนไหม ส่วนไหนที่ไม่จำเป็นต้องตัด เราใช้แค่คำสั่ง ตัดเฉพาะส่วน broken out อย่างเงี้ย น่าจะจบไหมอะไรประมาณนี้ลองพิจารณาแบบนะครับ จะไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ จะขึ้นอยู่กับลักษณะของ ชิ้นงานชิ้นนั้นนะครับผม คำสั่ง broken out section ก็เป็นหนึ่งในคำสั่งที่ได้ใช้บ่อย ในการตัดแบบบ่อย นะครับ สำหรับวันนี้ผมแนะนำ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปหวังว่าเราคงมา เจาะรายละเอียดเกี่ยวกับคำสั่งที่ทำ drawing พวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมีเวลาผมจะ ลงให้ ติดตามดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ